เน่จะไปไหนคะ
นี่จะไปหาพี่ตุน
ไปหาพี่ดน จะไปทำอะไรกับพี่ดน
ไปถ่ายรูปกับพี่ตุน
หรอไปถ่ายรูปกับพี่ดนหรอแล้วหนูไม่โพสอ่ะ หนูจะไปถ่ายรูปกับพี่ดนเหรอคะ
ยาย
ยายหยิบของแป๊บนึงค่ะ
เอา
เดี๋ยว
รถตะกแตน
ได้แล้วหนูจะไปถ่ายรูปกับพี่ดนแล้วหนูจะโพสท่าไหมคะ
พูด
อ่ะหนูกอดอกก็ไม่เป็น
กดอกบิน
ไหนทำยังไง
นี่
กอดอก
นี่
นั้น แล้วเท้าสะเอวอ่ะ เท้าสะเอว ไหนอะเท้าสะเอวให้พี่ดนดูก่อนสิเดี๋ยวพี่ดนไม่พาไปถ่ายรูปนะ
พี่ตูนไหนอะ
เออก็เท้าสะเอวให้พี่ดนดูก่อนสิ
พี่ตูนไหนอะ
หนูเท้าสะเอวก่อนสิ
พี่ตูนอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงอยู่ในกล้องไงถ่ายให้พี่ดนไงไหนเท้าสะเอวสิ เท้าสะเอว แล้วทำท่าไหนเป็นอีกอ่ะ
เอาตรงนี้
เอาตรงไหนก็ได้แล้วหนู
เอาตรงเนี้ย
หรอ
เปิดไฟทำไมอ่ะ
เปิดไฟทำไมอ่ะ
เปิดไฟทำไม
แล้วหนูจะไปถ่ายรูปกับพี่ดนหรอ
เอาตรงนู้น
เรื่องมากจัง แต่ว่าคนจะถ่ายรูปกับพี่ดนต้องโพสท่าเก่งๆนะเน่โพสเป็นหรอ เน่โพสท่าไม่เป็นมั้ง เป็นเปล่า
เป็น
ไหน ทำยังไงเป็นมั่งอ่ะ เท้าคางก็ไม่เป็นแอบเบลก็ไม่เป็น
นอนตรงเนี้ย
นอนอ๋อท่าโพสนอนเหรอ หรออ่ะแล้วเท้าคางยังไงวันนี้โดนสอนยังไงนะโดนสอนยังไงให้หนูนอนเท้าคางทำไง ไหนอ่ะที่พี่โดนสอนวันนี้พี่โดนสอนยังไงคะ
นี่
นี่อย่างนี้ไม่ใช่หรอ สงสัยทำไม่เป็น ไม่เป็นแบบนี้อดไปนะ ทำไม่เป็น อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye เพื่อนๆไม่
บายบาย
bye bye ด้วย
บายบาย
bye bye เปล่า
บายบายเพื่อนๆที่นี่ถ่ายรูป
ใช่อ่ะ bye bye ค่ะ ยิ้มหวานหน่อยดี